วันนี้ผมจะมาสาธิตแบบผมผู้ชายครับก็คืออันดับแรกก็จะต้องทำสีก่อน 1 ก็คือการฟอกสีเป็น2ขั้นตอนนะครับมีสีสว่างกับสีดักสีออกเป็น dark หน่อยนะครับออกประมาณเบอร์ 6 ข้างในประมาณเบอร์ 6 ข้างบนนี้ประมาณเบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 นะครับขั้นตอนฟอกเนี่ยก็จะมี 2 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนฟอกก็คือ 1 เราต้องใช้ไฮโดรเจนประมาณ 9% ก่อน เพื่อที่จะเอาล้างสีข้างบนออกก่อนนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือใช้ 6% เพื่อที่จะเอาสี drop ลงไปอีกนิดนึงเพื่อไม่ให้สีช้ำนะครับไม่ให้ผมช้ำนะครับ ต่อไปก็ใส่สีข้างบนก่อนประมาณเบอร์ 901 นะครับเพื่อที่จะให้สีนี้เป็นสีหมอกนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็ออกประมาณเบอร์ 7 หรือเบอร์ 6 เพื่อให้ออกเป็น dark ออกหม่นๆนิดๆนะครับเพื่อให้มันดูเป็นสี2โทนนะครับมันดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับ สูตรในการทำสีนี้นะครับก็จะมีวิธีการทำนะครับ ค่อนข้างที่จะมี ยากนิดนึงก็คือ 1 ต้องใช้ เปอร์ออกไซด์ 9 6 mix กันนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็คือ แบ่งผมนะครับเป็นรูปตัว V คว่ำนะครับส่วนด้านหน้าเป็นแบ่งรูป V คว่ำนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะแบ่งเป็น รูปตัว U นะครับ เราจะมาเริ่มจาก รัศมีหน้าก่อนก็คือ 90 องศานะครับ แบ่ง 90 องศาทั้งกะโหลกศีรษะนะครับด้านหน้านะครับโอเคครับเริ่มตัดกันเลยนะครับ ยก 90 องศานะครับ ตัดนะครับ เป็น point cutting นะครับปล่อยตัดได้ผมเบาคิ้วนะครับสับไปสับมาวิ่งนะครับ ช่อหนึ่งเป็นไกด์ของช่อที่สองไปเรื่อยนะครับ ครับ
Nella
ตัดเรื่อยนะครับ หลักสูตรวิธีการตัดอย่างนี้นะครับ ทุกช่อนะครับก็จะผมก็จะเท่ากันนะครับพอตัดเสร็จแล้วอาจจะ cross check หน่อยนะครับนะฮะเท่ากันนะครับ cross check 90 องศานะครับเท่ากันนะครับ แล้วก็แบ่งผมนะครับเก็บ เอาช่อหนึ่งเหมือนใกล้ช่อที่สองไปเรื่อยนะครับ ยก 90 องศานะครับ แล้วก็ตัด นะครับ อย่าลืมนะครับเป็นไกด์นะครับตัดไปเรื่อยนะครับ90 องศา ครับกับกระโหลกศีรษะนะครับ ยกตัดไปเรื่อยนะครับ10 องศานะครับ องศานะครับ ยก90ไปเรื่อยนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็เก็บนะครับเอาเป็นไกด์หน่อยหนึ่งนะครับ พอตัดกรอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตอนขั้นตอนหลังๆเนี่ยเราก็จะมาเก็บกรอบทีเพื่อให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะแสกข้างไหน จะหวีไปตรงไหนนะครับเราก็ต้องถามนายแบบหรือถาม ลูกค้านะครับ ว่าอยากจะหวีไปด้านไหนนะครับ ยกตัด90องศาไปเรื่อยนะครับช่อหนึ่งมันใกล้ช่อสองช่อสองมันใกล้ช่อสามไปเรื่อยนะครับ90องศาเพื่อให้ปลายผมคิ้ว
Bailar.
ทรงตอนนี้ที่นิยมก็คือมันเป็นทรงผู้ชายที่คล้ายๆดาราชื่ออะไรนะนิชกุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขานิยมกันเกาหลีแต่ข้อสำคัญสองข้างมันก็จะเท่ากันถ้าเรายกช่อกลางก่อนเนี่ย ผมก็จะเป็น guideline ไปช่อต่อช่อนะครับยก90องศาเหมือนกันนะครับ องศาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนองศาลักษณะเชิดนี้เราก็รักษาเนื้อผมด้านหน้าไว้แต่ลักษณะนี้เราจะเอาเนื้อผมออกเยอะแล้วก็ยก เป็นเหลี่ยมองศาเหลี่ยมไปเลยนะครับ ครับองศาเหลี่ยมนะครับ ยกช่อนำกลางนะครับ ยก90เลยนะครับ90เป็นเหลี่ยมยกขึ้นมาแล้วก็ตัด ครับ ครับ ช่อหนึ่งใช้ช่อสองพอตัดได้ช่อนำกลางแล้วก็ยกตัด ช่อที่สองตัดเห็นไหมเห็นจะเห็นไกด์ตัดไปแล้วก็จะเป็นไกด์ช่อต่อไปนะครับ เพราะผมนายแบบของเราเนี่ยค่อนข้างข้างบนเนี่ยค่อนข้างฟูเราก็จะเอาเนื้อผมออกเยอะหน่อย เพื่อให้มันเนื้อผมออกลงเพื่อให้หัวไม่โตนะฮะ มากขึ้นนะครับ ยก90องศา ครับ นะฮะยกทุกช่อเลย90ไอ้ช่อไหนที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร ครับ พอตัดด้านรัศมีด้านซ้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตัดด้านขวา นะครับด้านขวา ก็ยก ตัดนะฮะ90นี่เลย ด้านล่างจะสั้นกว่าก็ยกขึ้นมาไม่เจอนะฮะพอตัดเสร็จแล้วก็อาจจะ cross check ก็คือการ เช็คผมที่ให้มันเท่ากันพอเรารู้สึกว่าข้างไหนไม่เท่าข้างนี้ไม่เท่าใช่ไหมฮะเนี่ย90องศาจริงๆแล้วมันต้องเท่ากันหมดแต่นี่มันมี เราก็ตัดใหม่ นะครับจริงๆการตัดผมเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็คืออยู่ที่ความละเอียดของเรานะครับเริ่มใหม่ให้มันเท่ากัน90องศา ตัดเป็น point cutting หรือฟันปลานะครับตัด แต่งผมไปเรื่อยนะครับ เราจะ ทีนี้แล้วถ้าเราคีบมาเสร็จปุ๊บแล้วองศาเราไม่แม่นเราคีบเสร็จถ้าคนเก่งแล้วเนี่ยคีบเสร็จแล้วก็ปล่อยลงมาหย่อนลงมาก็ได้แต่เราคีบไปแล้ว แต่วิดีโอก็จะไม่เห็นนะครับเราก็ต้องยกให้เห็นชัดเจนว่า90องศาจริงๆ ครับยกตัด90องศา พอตัดเสร็จแล้วก็จะมาคอร์สอีกทีหนึ่ง ครับ นะผมก็จะเบี่ยง อันนี้ก็จะให้มีเนื้อผมกระดกขึ้น นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะอาจจะแต่งกรอบนิดๆหน่อยๆ นะฮะ ก็จะเป็นช่องขึ้นมาถ้าจะให้ช่องมากก็คือดิฟเข้าไปลึกๆ เพื่อเห็นช่อง เพื่อทำสีเอาไว้นะครับ นะครับนะฮะ โอเคครับ ด้านบนก็ยังด้านบนนี้รู้สึกว่ายังหนาอยู่ ก็จะดิฟผมก็จะ slide cutting เอาเนื้อผมออกไปเยอะๆเพื่อให้ปลายผมเนี่ยผิวขึ้น นะฮะ ครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะยกขึ้นมานะครับ จะองศาเหมือนเดิม90องศากับกะโหลกศีรษะ แล้วก็สอดกรรไกรแล้วก็ dip slide cutting นะครับเพื่อให้ปลายผมมีผิวนะครับ หรือสลับ กันก็ได้นะครับเป็น point หรือ dip ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เพื่อให้เนื้อผมเบาผิวขึ้นเพราะผมเขาอยากโศกเนี่ย เราค่อนข้างที่จะ ทำ slide cutting หรือ texture นี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่อย่างนั้นผม ก็จะดูเป็นก้อนหนา แต่อยากโศกนี่ดีนะครับเนี่ยจริงๆแล้วไม่บางที ไม่ต้องควรยืดผมเพราะลักษณะเส้นผมอย่างเนี้ยเป็นอยากโศกที่ดูสวย เวลาตัดออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราทำ shape ผมดีๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูออกมาดูเป็นแฟชั่นดีนะครับ นะฮะ ครับนี่นะครับตัดด้านข้างนะครับคือสไลด์ลงนะครับเพื่อลบกระโหลกศีรษะตรงนี้ลูกกระโหลกศีรษะของส่วนมากลูกค้าเนี่ยหรือในแบบของเราเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมตรงนี้เป็นโหนกเราก็จะลบลง ลบเนื้อผมลงกดลงกดไกลลงนะครับเป็นสไลด์ cutting ไป แล้วรูปหน้าของลูกค้าก็จะเรียวขึ้น นะครับ กรอบแล้วก็ยกมา ให้ผมคิ้วหน่อย เก็บ นะฮะ แต่ความยาวก็ยังอยู่ ก็ยังเป็นทรงอยู่นะครับ สไลด์ไปเรื่อยนะครับ พอเราขยำออกมาเราดูตรงไหนพิ้วแล้วเนี่ยรู้สึกผมเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นดูสวย เราก็หยุด ตรงที่เราพอเราก็หยุดแล้วนะครับ โอเค พอได้ด้านนั้นเสร็จแล้วพอแล้วเนี่ย เราก็ จะมาตัดด้านหลังต่อ นะครับด้านหลังก็หากรอบ ที่ล้อมแหลมล้อมแหลมเนี่ย ก็เราก็ ตัดให้ผมเท่ากันหน่อยนะฮะ เพื่อให้ดูผมไม่ ล้อมแหลมเกินไปนะฮะ เก็บรายละเอียดพูดง่ายๆคือการเก็บรายละเอียด ครับ นะฮะ รายละเอียด การทำอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทำประมาณ เราทำ ต้องใช้เวลาเยอะในการทำยกองศายังไงก็ตัดอย่างนั้นนะครับทำได้เจออย่างนั้นอย่างที่เราบอกนะฮะยกปุ๊บขึ้นมา สไลด์ สไลด์ ขึ้นมา ใช่ไหมแล้วก็สไลด์สไลด์สไลด์เพื่อให้เนื้อผมออก นะครับ ยกขึ้นมา90ก็สไลด์แล้วก็ดิฟบ้าง เพื่อให้ปลายผมผิว ยก90ปลายผมยังไม่ผิวอยู่อันนี้ผมออกเยอะๆก็ควรจะ ดิฟขึ้นไปลึกๆแล้วผมก็จะออกไปละ นะฮะ ครับ ตัดด้านนี้เสร็จแล้วเราก็มาตัดด้านข้างๆนี้นะฮะ ยกเหมือนเดิม เรียกลึกๆ เก็บขอบหน่อย ก็เป็นแนวคล้ายๆแนวเรียกอะไรแนวเกาหลีหรือแนวอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ค่อยเกาหลีจ๋าเท่าไหร่ก็ยัง ผมก็ยังมีกรอบยังมีอะไรอยู่นะครับไม่บางไม่ได้บางมากทีเดียว โอเค พอเราตัด เสร็จแล้วเนี่ย เราก็หยุดพอแล้วเรามาใส่ setting ได้เลย นะครับวันนี้ก็ขอฝากผลงาน จากโรงเรียน Glammer ศูนย์ศิลปะนานาชาติ ซอย101ด้วยครับสวัสดีครับ